ไปนะ อ่ะ มาพี่ฟ้าค่ะ
วันนี้มารับรางวัลด้วย
ค่ะ ก็มาลุ้นค่ะว่าจะได้รางวัลอะไรบ้างอะไรเงี้ย ส่วนตัวเองก็ยังไม่ได้ทราบว่าจะได้ลุ้นรับอะไรก็เขาไม่ได้บอกเลยอยากให้เราแบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวอะไรเงี้ย
ก็น่าจะโกยไปสัก10รางวัลวันนี้
โอ้ยสาธุค่ะ สาธุแอบกลัวมาไม่ทันอยู่ตอนแรกอยู่ค่ะ
ยังวิ่งงานเหมือนเดิมเนาะพี่ฟ้าเนาะ
ใช่ใช่ก็เป็นช่วงแบบสิ้นปีช่วงกอบโกยค่ะ
วันนี้เรารับไปกี่งานลูก
วันนี้เป็นงานที่2ค่ะ แต่ว่างานแรกไปถ่ายแบบว่า Secret มาของพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่
อ๋อ
เคยวิ่งเยอะสุดกี่งานต่อวัน
โตต้องถ้ารวมตั้งแต่หนูได้ตำแหน่งมาก็เยอะสุดคือ8ค่ะ
แปดงานใน
วันเดียว
8
วันเดียว
ใช่ใช่
ให้คิวงานละกี่นาทีครับตอนนี้
น่าจะเป็นช่วงที่แบบไปพบสื่อด้วยอะไรด้วย
อ่า
วิ่งแล้วก็งานแบบไลฟ์ด้วยอะไรด้วยอะไรช่วงนั้นค่ะ ช่วงนั้นเยอะสุด
แต่เราก็คือแบบว่าไม่มี burnout ตัวเองหมายความว่าเราก็ยังชอบอยากจะวิ่งงานอยากจะทำงาน
ก็ชอบ <laughs> ก็ชอบแต่ว่าถ้า8เหมือนเมื่อก่อนหรือว่า4 5อย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหว
เพราะว่านี่ก็เข้าสู่ปีที่3แล้วที่เราทำงานทุกวันจริงๆ
อย่างช่วงสิ้นปีมันเยอะขนาดไหนพี่ฟ้าที่เราบอกว่าพวกครอบครัวเรา
สิ้นปีอะค่ะตารางตอนนี้ก็คือวิ่งแบบรันเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ มีทั้งงานแบบว่า
อืม
เหมือนบริษัทพรีเซนเตอร์หลายๆหลายๆเนี่ยเขาเริ่มแบบเฉลิมฉลองเราก็ต้องไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่งานเยอะที่สุดกว่า2 ปีที่ผ่านมาใช่ค่ะ
ปีทองเนาะ
อ๋อแต่ว่าได้เยอะกว่าตอนหลังได้มงอีกเห
ใช่
เป็นปีทองอีกปีหนึ่ง
รอ
ใช่ค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นคนที่เป็นปีทองทุกปี
เป็นปี 3 ปีมาก็ทองทุกปีเลย
3 ปีปีทองหมดเลยนะ
เออแต่วันว่าปีนี้เป็นปีที่หนูโชคดีที่สุดเลยเพราะว่าเราเหมือนแบบได้พรีเซนเตอร์เยอะด้วยได้ละครได้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาลุ้นว่าปีหน้าจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เห็นว่าพรีเซนเตอร์ก็ปาไป10ตัวแล้วปีนี้
<laughs> เดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัว
มีแล้วเหรอ
ใช่ช่วงสิ้นเดือนธันวาน่าจะได้ทราบกัน
ยังมีส่วนไหนที่รับได้อีกไหมคะจนเข้าผม
ในร่างกายเรา
เออ
ร่างกายยังเหลือตรงไหนบ้างไหมคะ
เออมันมีอะไร
เหลือคอนแทคเลนส์ค่ะ
อ่า ไม่ใช่ว่ามีแล้วหรอ
ที่มาว่าเหลือแต่ตาขาวกับตาดำเลย
เรื่องจริงเลย
อันนี้เรื่องจริงเหรอไม่ใช่
จริงปะเนี่ย แต่ว่าก็ยังรับได้อยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่มาได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เคยถามลูกค้าไหมว่าลูกค้าชอบอะไรเราหรือยังไงหรือเราขายเก่ง
หนูว่าหนูใช้จริงด้วยแหละเวลาแบบเราได้อะไรมาอะไรเงี้ยเราแฟนคลับหรือว่าเวลาเขาถ่ายอะไรเงี้ยคือเกินสิทธิ์เขาเรียกว่า
อืม
benefit ที่ลูกค้าจะได้อะเพราะปกติคือเวลาเราไปไหนมาไหนคือเราก็แบบหยิบมาใช้หยิบมาอะไรเงี้ยซึ่งภาพวิดีโอที่มันออกไปมันก็ดูว่าเราใช้เองจริงอะไรเงี้ยทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะที่เราได้เป็น
เออ เออ อย่าง การรับงานนี่คือสกรีนหนักกว่าเดิมไหมพอแบบปีช่วงที่ผ่านมาแบบ
อ๋อก็
พวกพรีเซนเตอร์พวกอะไรโดนกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะสกรีนหนักขึ้นแล้วก็
อืม
สอบถามเรามากขึ้นด้วยว่าเราโอเคไหมเราอยากรับไหมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ต้อง test ต้องขอใบเอกสารรับรองใดๆใช่ไหม
ก็มีเอาสินค้ามาดูก่อนใช้ก่อนแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
น้องฟ้า เกี่ยวกับเวทีมิสแกรนด์หน่อยปีนี้มันคึกคักอะไรเงี้ยหลายคนก็ยังยกให้อิงฟ้าเป็นไอดอลอย่างน้องอาร์ม
อืม
อ่า
เชียร์แบบอิงฟ้าสองนี้เราว่าไงคะ
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงอิงฟ้า
โอ้ยเลยเหรอไปร่างทรงเลยเหรอ
เออ
<laughs> ก็
ยกให้เป็นไอดอลแหละไม่อยากเป็นแบบเรา
จริงๆหนูเป็นแฟนคลับเขาด้วยซ้ำนะเหมือนว่าคนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินน่ะก็ต้องรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาเป็นคนแต่งเพลงเก่งเพลงเขาก็ดังด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็ดีใจที่เขามาประกวดในเวทีมิสแกรนด์แล้วก็
อ่า อืม ค่ะ
welcome อยู่แล้วยินดีกับทุกคนที่แบบว่าผู้หญิงที่มีความฝันแค่เขากล้านะหนูก็รู้สึกว่าแบบ เขาว่าชนะใจตัวเองไปแล้วอะที่เหลือก็คือรอพิสูจตัวเองว่าที่คนเขาบอกว่าเหมือนแบบไม่สมมาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเราอะเราเองเราก็โดนเยอะเหมือนกันทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกันไปอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวก็
เคยผ่านมา
ไม่อยากให้ไปบูลลี่กัน
เออ
กับที่หลายๆคนบอกว่าจะเป็นอิงฟ้าสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราคิดยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
หนูว่ามันไม่มีใครเหมือนใครได้มันไม่มีใครเหมือนใครได้จริงๆทุกคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดถึงจะตกคนอื่นได้ถ้าเราไปเป็นเหมือนคนอื่นสุดท้ายคนก็จำเราไม่ได้อยู่ดี
อืม อืม
ปีนี้เวทีมิสแกรนด์ก็เดือดนะคะแบบว่ายังเขาเรียกอะไรยังไม่หมดทุกจังหวัดตอนนี้ก็เดือดแล้วรู้สึกไงบ้างกระแสแบบ
เออ
ดีนะคะสนุกดีก็อยากให้มันคึกคืนแบบนี้แหละเนาะเพราะว่าแฟนนางงามเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่เป็นการแข่งขันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่แบบว่า
อืม อืม
รู้อยู่แล้วว่าใครจะต้องไอ้นู่นนี่นี่อะไรเงี้ยหนูว่าหนูเองหนูก็ยังชอบอยากให้น้องๆพิสูจน์ตัวเองกันเยอะๆเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วเพราะว่าปีนี้เราเข้ากองปีหน้าเราเข้ากองเร็วขึ้น1
อืม
เดือนใช่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้มากที่สุดว่าจริงๆอ่ะบอสเขามองตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ไม่ได้มองแค่ตอนที่เก็บตัว
เออแล้วตอนนี้คือบอสเขาประกาศขายไป100
อยากแนะนำ
ล้านเนี่ยขายลิขสิทธิ์เนี่ย เราเก็บเงินถึงยังคะจะไปซื้อทำไหมหรือยังไงดี
ใช่หลายคนบอกว่า อิงฟ้าซื้อเลย
ไหนๆเราก็เป็นแบบว่าเป็น
หนูยัง
พิตตี้ไปแล้ว
ทองปีทอง
หนูยังมีไม่ถึง100 ล้านเลย
ขอบอสผ่อนได้ไหมลองคุยกับบอส
โห จริงๆก็อยากนะจริงๆก็อยากเพราะว่าหนูก็มีแบบเขาเรียกว่า
จริงปะเออ
type นางงามที่เราอยากประกวดและอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีแบบว่า
เออ
อะไรมากขึ้นแบบมากกว่าทุกๆปีที่เคยดูนางงามให้มันมีความสนุกมากขึ้นเรียลิตี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูค่ะเผื่อ
อืม เออ
หรือรายชื่อที่บอสบอก3-4คนคือมีเรา
แบบมัน
มีเราไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะขอเก็บตังค์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์ที่อนาคตอิงฟ้าอาจจะแบบ ซื้อลิขสิทธิ์ทำอะไรใดๆ
ก็ไม่แน่ถ้าสมมติเราหมดอายุสัญญาไปอาจจะกลับมาใน
เออ
part ของการเป็นแบบหุ้นส่วนก็ได้
อ่า
ยินดีประเทศไทย
นะใช่ไหมเพราะเราก็ชอบดูนางงามอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่าบอสอิงฟ้าค่ะ
อ่ะ
บอส
ก็เป็นความฝันเป็นธุรกิจเพราะว่าจริงๆคือใครที่มาทำตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง PD เอยหรืออะไรเอยสามารถต่อยอดได้หมดเลยนะเพราะว่าเวลาหนูไปแต่ละจังหวัดหนูจะถามตลอดเลยว่าแบบ
อืม
ถามไปตรงๆว่าแบบขาดทุนไหมได้กำไรไหมคะสปอนเซอร์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็คือจะบอกว่าแบบโอ้มาอยู่ที่นี่มาเป็น
เออ
PD มาอะไรส่วนใหญ่ก็คือได้กำไรกันหมดอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าลงทุนเหมือนกันถ้าเราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กับราคาที่100 ล้านเรามองว่าเหมาะโอเคไหมแพงหรือถูกหรือยังไงอิงฟ้า
เดี๋ยวจะมีงบมา
อ่า
ไม่มีอะไรแพงถ้าเราชอบ
อ่าถ้าถูกใจก็ไม่แพง
ใช่ ถ้าคนมันชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมีหลักการด้านการทำธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี part ของการเหมือนแบบเราหานางงามที่พร้อมใช้
อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครทำแล้วอยากขาดทุนน่ะ ทุกคนทำก็ต้องอยากได้กำไร ก็ต้องหาคนที่พร้อมใช้มาแล้วก็มาต่อยอดให้กับองค์กรได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ